สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้พบกับครู Sangwan Suankeaw ในห้องเรียนภาษาไทย วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องคำมูลคำประสม รู้เอาไว้ไม่สับสนค่ะ นักเรียนทราบไหมคะว่า ทำไมเราต้องมีการสร้างคำ เหตุผลที่เราต้องมีการสร้างคำในภาษาไทย เนื่องจากว่าคำของเราไม่พอใช้ และเราได้รับอิทธิพลทางด้านศาสนา เศรษฐกิจ สังคม และการเมืองค่ะ นอกจากนั้นเรามีการติดต่อค้าขายกับชาวต่างชาติ และที่สำคัญคือเรามีการสร้างคำขึ้นมาเพื่อรองรับวิทยาการและเทคโนโลยีจากต่างประเทศ ทำให้คำมูลที่มีแต่เดิมไม่เพียงพอกับความต้องการ จึงจำเป็นต้องสร้างคำใหม่ขึ้นมาใช้ในภาษาไทยค่ะนักเรียน แล้วการสร้างคำในภาษาไทยมีกี่วิธี นักเรียนทราบไหมคะ การสร้างคำในภาษาไทยมี 3 วิธีการด้วยกัน วิธีการแรกคือการประกอบคำ วิธีการที่ 2 คือการยืมคำ และวิธีการที่ 3 คือการบัญญัติศัพท์นั่นเองค่ะ ในคาบเรียนนี้เราจะมาเรียนการประกอบคำ ซึ่งวันนี้ครูวันจะมาให้ความรู้เรื่องคำมูลและคำประสมค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่คำมูลกันก่อนนะคะนักเรียน อย่าเพิ่งคิดไปไกลนะคะ คำมูลนี้ไม่ได้หมายถึงอึหรืออุจจาระนะคะ แต่มูลในที่นี้มีอีกความหมายแปลว่ารากเหง้านั่นเองค่ะ ดังนั้นคำมูลจึงหมายถึงคำดั้งเดิมในภาษาอาจมีพยางค์เดียวหรือหลายพยางค์ก็ได้นะคะ เป็นคำที่มีความหมาย เป็นคำแต่ดั้งเดิมในภาษาที่ยังไม่ได้ประกอบกับคำอื่น อาจเป็นคำไทยแท้หรือมาจากภาษาอื่นก็ได้ หรืออาจจะเป็นคำพยางค์เดียว หรือมีหลายพยางค์ก็ได้ค่ะนักเรียน เรามาดูข้อสังเกตเกี่ยวกับคำมูลกันก่อนเลยนะคะ ข้อแรกนะคะ คำมูลเป็นคำเดียวโดดๆ และมีความหมายในตัวเอง เช่น คำมูลเป็นคำไทยแท้นะคะ เช่นคำว่า พ่อ แม่ ดิน น้ำ กิน คำมูลที่มาจากคำยืมภาษาเขมร เช่นคำว่าแข หมายถึงพระจันทร์หรือดวงเดือน คำว่าบาย หมายถึงข้าว คำมูลที่มาจากคำยืมภาษาจีน เช่นคำว่า ก๊ก เฮง หวย เซ้ง ต่อมานะคะ คำมูลที่มาจากคำยืมภาษาบาลี เช่นคำว่า เขต รัฐ บุปผา กีฬา ต่อมานะคะคำมูลที่มาจากคำยืมภาษาสันสกฤต เช่นคำว่า ทรัพย์ โบสถ์ กรรม บุตร และอันสุดท้ายนะคะคำมูลที่มาจากคำยืมภาษาอังกฤษ เช่นคำว่า กราฟ ฟรี เช็ค ข้อสังเกตข้อที่2เกี่ยวกับคำมูลนะคะนักเรียน คำมูลเป็นคำหลายพยางค์สังเกตโดยการแยกคำแยกพยางค์จะมีลักษณะดังนี้ พอแยกแล้วแต่ละพยางค์ไม่มีความหมาย เช่นคำว่า กิ้งก่า ตลก กีฬา ครูขอยกตัวอย่างให้ดูให้ชัดเจนนะคะ เช่นคำว่า กิ้งก่า มีสองพยางค์ พยางค์แรกคือคำว่ากิ้ง พยางค์ที่สองคือคำว่ากา ทั้งสองพยางค์นี้ต่างก็ไม่มีความหมายค่ะนักเรียน ต่อมานะคะ คำมูลบางพยางค์มีความหมาย แต่บางพยางค์ไม่มีความหมายค่ะนักเรียน เช่นคำว่าคางคก กาแฟ ชีวิต ครูขอยกตัวอย่างให้เห็นให้ชัดเจน ยกตัวอย่างคำว่าชีวิต เป็นคำมูลสองพยางค์ พยางค์แรกคือคำว่าชี พยางค์ที่สองคือคำว่าวิทย์ ซึ่งพยางค์แรกคำว่าชี มีความหมาย หมายถึงนักพรตหรือนักบวชในศาสนาพุทธนั่นเอง ส่วนคำว่าวิทย์ไม่มีความหมายค่ะ เมื่อเรามีความรู้เกี่ยวกับคำมูลไปแล้วนะคะ คราวนี้นักเรียนนะคะ มาดูคำประสมกันบ้างค่ะ คำประสมก็คือคำที่เกิดจากคำมูลตั้งแต่สองคำขึ้นไปมารวมกัน เกิดคำใหม่ที่มีเค้าความหมายเดิม หรือเกิดคำใหม่แต่ความหมายเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ครูขอยกตัวอย่างให้นักเรียนดูให้ชัดเจนนะคะคำว่าไฟฟ้าเกิดจากคำมูลสองคำ คือคำว่าไฟและคำว่าฟ้า เมื่อมารวมกันเป็นไฟฟ้า หมายถึงพลังงานชนิดหนึ่งค่ะ คำที่สองนะคะ ขอยกตัวอย่างคำว่าม้าน้ำนะคะ ม้าน้ำเกิดจากคำมูลสองคำ คือคำว่าม้าและคำว่าน้ำ รวมกันเป็นม้าน้ำ หมายถึงสัตว์น้ำชนิดหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่ม้าที่ร้องฮี่ฮี่กับกับที่พวกเราเข้าใจกันนะคะ ต่อมาเรามาดูข้อสังเกตเกี่ยวกับคำประสมนะคะ ข้อแรกคำประสมเมื่อแยกออกเป็นคำคำจะมีความหมายทุกคำ เมื่อนำมารวมกันเกิดความหมายใหม่แต่ยังคงเค้าความหมายของคำเดิมหลงเหลืออยู่ค่ะ เช่นคำว่าปูทะเลหมายถึงปูชนิดหนึ่งที่อยู่ในทะเล เตารีดหมายถึงอุปกรณ์รีดผ้าชนิดหนึ่งที่ให้ความร้อน ความหมายยังหมายถึงเตาอยู่นะคะ ต่อมาคำว่าแม่น้ำ แม่น้ำคือสายน้ำแหล่งน้ำขนาดใหญ่ที่เป็นศูนย์รวมของสายน้ำลำเล็กๆมารวมกันนะคะ ความหมายจึงยังคงหมายถึงน้ำอยู่นั่นเองค่ะ ข้อสังเกตเกี่ยวกับคำประสมข้อที่2นะคะ คำประสมเมื่อแยกออกเป็นคำๆจะมีความหมายทุกคำ แต่เมื่อนำมารวมกันเกิดความหมายใหม่โดยไม่มีเค้าความหมายเดิมหลงเหลืออยู่ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าลูกกวาด เกิดจากคำมูลสองคำคือคำว่าลูกและคำว่ากวาด รวมกันเป็นลูกกวาด หมายถึงอาหารหวานชนิดหนึ่งนะคะ เป็นขนมหวานชนิดหนึ่งที่ทำมาจากน้ำตาล ซึ่งไม่เหลือเค้าความหมายเดิมของคำว่าลูกและคำว่ากวาดเลยนะคะ ต่อมา ยกตัวอย่างคำว่าตีนแมวนะคะ ตีนแมวเกิดจากคำสองคำ คือคำว่าตีนและคำว่าแมวนะคะ รวมกันแล้วเป็นตีนแมว ซึ่งหมายถึงโจรชนิดหนึ่งนะคะ ที่ชอบลักเล็กขโมยน้อย ไม่เกี่ยวกับอวัยวะของแมวเลยนะคะ ต่อมาข้อสังเกตข้อที่3เกี่ยวกับคำประสมนะคะ คำประสมเป็นคำที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า ช่าง ชาว นัก ผู้ หมอ ที่ การ ความ เครื่อง ของ เช่นคำว่า ช่างปูน ช่างทอง ชาวสวน ชาวนา การบ้าน การกิน ความรัก ความดี เครื่องบิน เครื่องปรุง ของใช้ ของหวาน นักร้อง นักข่าว ผู้หญิง ผู้นำ คำทั้งหมดที่ครูยกตัวอย่างมา ล้วนแล้วแต่เป็นคำประสมทั้งสิ้นค่ะนักเรียน ต่อมานะคะ ข้อสังเกตเกี่ยวกับคำประสมข้อที่4คำประสมนะคะ เกิดจากคำมูลที่นำมารวมกัน เป็นคำประสมอาจจะใช้ภาษาเดียวกัน หรือภาษาอื่นก็ได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น คำประสมที่เกิดจากคำมูลทั้งสองคำมารวมกัน เช่นคำว่า โรงเรียน น้ำตา คำประสมที่เกิดจากคำมูลภาษาบาลีและภาษาไทยมารวมกัน เช่นคำว่า ผลไม้ ราชวัง คำประสมที่เกิดจากคำมูลในภาษาไทยและคำมูลภาษาเขมรมารวมกัน เช่นคำว่า ของขวัญ รับขวัญ ต่อมานะคะนักเรียนคำประสมที่เกิดจากคำมูลในภาษาไทยและคำมูลที่มาจากภาษาจีนเช่นคำว่า นายห้าง ข้าวต้มกุ้ย ตัวเต็ง ต่อมานะคะคำประสมที่เกิดจากคำมูลในภาษาไทยรวมกับคำมูลที่มาจากภาษาสันสกฤตเมื่อมารวมกัน เกิดเป็นคำประสมเช่นคำว่าทุนทรัพย์นักธรรมเข็มทิศต่อมานะคะคำประสมที่เกิดจากคำมูลภาษาไทยและคำมูลภาษาอังกฤษรวมกันเช่นคำว่าตู้เซฟน้ำซุป ต่อมานะคะนักเรียนข้อสังเกตเกี่ยวกับคำประสมข้อที่5คำประสมเกิดจากการนำคำชนิดใดมารวมกันก็ได้ และถ้าแบ่งตามชนิดของคำที่ทำหน้าที่ในประโยคมักเป็นคำนามคำกริยาและคำวิเศษ ยกตัวอย่างคำประสมที่เป็นคำนามนะคะ เช่นคำว่ากล้วยแขกแม่บ้านเกิดจากคำนามบวกกับคำนาม คำว่ากล้วยปิ้งเตารีดเกิดจากคำนามบวกคำกริยา ต่อมาคำประสมที่เป็นคำนามที่เกิดจากคำนามบวกคำวิเศษเช่นคำว่ามดแดงน้ำหวาน ต่อมานะคะนักเรียนคำประสมที่เป็นคำกริยา เช่นคำว่าตื่นเต้นเดินเล่นเกิดจากคำกริยาบวกคำกริยา ต่อมาคำว่ายิงปืนจับมือเกิดจากคำกริยาบวกกับคำนาม ต่อมาคำว่าอวดรวยลงแดงเกิดจากคำกริยาบวกคำวิเศษค่ะ แต่นักเรียนคะข้อควรระวังเกี่ยวกับคำประสมก็มีนะคะข้อแรกนะคะถ้านำคำมูลตั้งแต่สองคำขึ้นไปมารวมกันไม่เกิดความหมายใหม่เพียงแค่ได้ใจความที่เพิ่มขึ้นมา อย่างนี้เขาไม่เรียกว่าคำประสมแต่จะกลายเป็นแค่กลุ่มคำวลีค่ะเช่นคำว่าแม่ไก่ หมายถึงแม่ของไก่ แม่เราหมายถึงคุณแม่ของเรานั่นเองค่ะ ต่อมานะคะนักเรียน ต่อมานะคะนักเรียนข้อควรระวังเกี่ยวกับคำประสมข้อที่2ถ้านำคำมูลตั้งแต่2คำขึ้นไปมารวมกันแล้วได้ใจความสมบูรณ์คือประโยคไม่ใช่คำประสมนะคะเช่นยกตัวอย่างคำว่าน้ำไหล นะคะน้ำทำหน้าที่เป็นประธานคำว่าไหลทำหน้าที่เป็นกริยาสองคำคำนี้เมื่อมารวมกันจึงเป็นประโยคไม่ใช่คำประสมค่ะ ต่อมาคำว่าไฟดับนะคะไฟทำหน้าที่เป็นประธานในประโยคดับทำหน้าที่เป็นกริยาเป็นคำกริยา รวมกันเป็นไฟดับ คำนี้จึงเป็นประโยคไม่ใช่คำประสมค่ะนักเรียน จบแล้วนะคะวันนี้คำมูลคำประสมรู้ไว้ไม่สับสน ในคาบเรียนนี้ครูวันหวังว่าพวกเราจะไม่สับสนระหว่างคำมูลกับคำประสม และมีความรู้ไปแล้ว ครูวันให้ข้อสังเกตข้อง่ายๆจำง่ายๆนะคะว่าคำมูลนะคะชอบอยู่ตามลำพังยังไม่เคยมีคู่ครองไม่ประสมกับคำใดๆเลยส่วนคำใหม่ที่เกิดจากการรวมตัวคือคำประสมนั้นคือการนำเอาคำมูลสองคำขึ้นไปมาอยู่ด้วยกันเป็นการสร้างคำขึ้นมาใหม่เหมือนการสร้างครอบครัวที่จะต้องมีสองคนขึ้นไปค่ะนักเรียนแล้วพบกันในคาบหน้านะคะสวัสดีค่ะ